สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะชวนพี่น้อง มาเตรียมน้ำหมักไว้ ทำ ผลิตภัณฑ์ไว้ใช้เองในบ้าน เช่นน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า หรือว่าแชมพูสระผมนะครับ อันนี้คือน้ำหมักเปลือกมะนาวที่ผมหมักไว้ หลายเดือนแล้วนะครับ ประมาณสามเดือนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการกรองเอาแต่น้ำนะครับ ผมจะมากรองเอาแต่น้ำ นะครับ ใส่ขวดนี้ นี่ครับ ผมจะมากรองเอาแต่น้ำไว้ใช้ประโยชน์ วิหอมมาก หอมมากๆเลยนะครับ เทเข้าไปเลยครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเราต้องกรองแล้วก็ให้เขาเซตตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผม พูดจากประสบการณ์ตรงของผมเองที่ผม ทำน้ำหมักแล้วก็ทำน้ำยา จนรู้ว่าน้ำหมักนั้นน่ะ จะต้อง กรองออกมาก่อนแล้วก็ทิ้งไว้ และเขาจะทำงานได้เร็วนะครับ ทำงานได้เร็วแล้วก็ทำงานได้ดี นะครับ ในกรวยใบนี้มันมีตัวกรองอยู่แล้วนะครับ ผมก็แค่ค่อยๆเทมันเข้าไป นะครับ เพราะว่าเทเร็วไม่ได้เพราะมันมีตัวกรองอยู่มันก็จะไหลช้า เขาก็จะคัดพวกเศษอาหารเศษ อ่า อะไรอ่ะเปลือกมะนาวที่ผมหมักมันก็อาจจะมีเศษเวลาผมเทเข้าไปนะครับ มันก็จะกรองให้ในตัว สีสวยมากครับพี่น้องครับ สีสวยมาก นะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีผมอยากชวนเพื่อนๆทำไว้ใช้เองนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด มีวัตถุดิบเช่นมะกรูดมะนาวเนี่ยเยอะแยะเลยแล้วปลูกไว้แค่ต้นเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งชีวิตนะครับพี่น้องครับ ดีมากๆนะครับ อันนี้ผมอยู่กรุงเทพเวลาผมจะใช้ทีผมต้องไปซื้อนะครับ ต้องไปซื้อหรือว่า เวลาคนอื่นเขาใช้เนี่ยผมต้องไปขอเปลือกเข้ามานะครับ ซึ่ง ต่างจากพวกเรานะครับที่มี อ อยู่ต่างจังหวัดนะถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเรามีต้นไว้สักต้นหนึ่งปลูกไว้สักต้นหนึ่งนะครับ จะเป็นมะนาวสักต้นมะกรูดสักต้นอะไรอย่างเงี้ย ไว้หมักไว้ใช้ประโยชน์ดีมากนะครับ อ่าเอาแค่นี้ แค่นี้พอ นะครับ จะเห็นว่า เขาคัดกรองคัดกรองเอากากอยู่นะครับ เขามีกากอยู่ในนี้นะครับ ในในกรวยอ่ะ จะเห็นว่าน้ำหมักเขาสีสวยมากนะครับ สีสวยมากนะครับ อืม อ่าช่วยเขาหน่อยช่วยร่อนให้เขาหน่อย เขาจะได้ไหลเร็วขึ้น อ่า โอเค นี่ครับพี่น้องสวยงามมากนะครับสีสวยมากสีสวยมากนะครับ นี่ฮะ สีสวยมาก เห็นไหมครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับให้ดูหลายๆมุมสีสวยมากจริงๆนะครับนี่ผมขนาดเพิ่งกรองนะเขายัง สีสวยขนาดนี้เดี๋ยวพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเขาจะสวยกว่านี้ สีของเขาเนี่ยอ่าตอนนี้ยังเป็นสีเหลือง เหลืองนวลๆนะครับ เดี๋ยวพอทิ้งไว้สักพักสีเขาจะเข้มกว่านี้นะครับ โอเค วันนี้ชวนเพื่อนๆมาดู อ่า แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปถัดไปผมจะทำน้ำยานะครับ อาจจะเป็นน้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาซักผ้าดูอีกทีว่าอันไหนจะหมดก่อนนะครับ ทำไว้ใช้เองหมักไว้ใช้เองน้ำยาก็ทำเองนะครับไม่ต้องซื้อ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ